วันนี้ผมมีเทคนิคการตอกตะปูไม้แข็งไม่ให้มันแตกมาบอกเพื่อนๆนะครับ นี่ครับ อันนี้ตะปูสองนิ้วครึ่งนะครับ ถ้าเราตอกอย่างนี้เลยมันจะแตกนะครับ มันจะแฉลบมันจะแตกนะครับ ทีนี้เราไม่ทำให้มันแตกโดยการใช้วิธีตัดหัวนะครับ นี่ครับ เทคนิคนี้สามารถตอกได้ไม่ไม่ไม่ทำให้มันแตกนะครับ ไม้แข็งๆที่ว่ามันแตก ถ้าเราใช้เทคนิคนี้ตัดหัวนะครับ มันจะทำให้ไม้ไอ้ตะปูไม่แฉลบนะครับ เดี๋ยวในการตอกเนี่ยเราต้อง เล็งแม่นๆนะครับ แล้วก็ประคองให้ดีๆมันตรงๆด้วยนะครับ แล้วก็จับมันแม่นๆ นะครับ อย่างนี้จะทำให้มันไม่แตก แบบนี้นะครับ เราจะจับประคองนี้ดีกันตะปูเบี้ยวด้วยนะครับ นี่ครับ ไม่แตกเลยนะครับ เข้าไปแล้ว นี่ครับ ไม่มีการแตกนะถ้าเราตัดหัวนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลองเอาไปใช้ดูครับเพื่อนๆ